คุณผู้ชมคะช่วงที่ดิฉันอยู่ที่พม่านะคะ แน่นอนนะคะว่าถ้าใครได้ไปพม่าก็น่าจะไปเยือนเจดีย์ชเวดากอง ในฐานะที่พม่าได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งทองคำนะคะ และเจดีย์ชเวดากองก็เหลืองอร่ามไปด้วยทองคำที่ผู้คนไปเคารพสักการะ และเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของผู้คนพม่า ครั้งนี้ดิฉันชวนคนรุ่นใหม่ของพม่านะคะ เพิ่งจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีไปพูดคุยกันที่ชเวดากองด้วยให้สะท้อนความหวังและความฝันนะคะว่าหลังจากนี้ไปอยากจะเห็นประเทศเป็นอย่างไร จากจุดที่ดิฉันอยู่นะคะ ที่จริงเดินไปเจดีย์ชเวดากองก็ได้ แต่ว่าไหนๆอยู่ที่พม่าแล้วก็ขอใช้พาหนะที่คนพม่านิยมใช้กันด้วยค่ะ มิ่งกลาบาสวัสดีจากที่นี่ย่างกุ้งค่ะ คุณผู้ชมคะถนนหนทางรถราที่ย่างกุ้งขวักไขว่กันมากขึ้นนะคะรถโดยสารสาธารณะยังเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่จำเป็นในการเดินทางไปมาของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ รถโดยสารสาธารณะ อีกหนึ่งรูปแบบก็คือรถสามล้อค่ะ ที่ผู้คนยังนิยมใช้กันมาก ดิฉันจะลองใช้บริการไปที่เจดีย์ชเวดากองนะคะชเวดากองตัวเมเป็นเล่าเหล เจสุ500 จัตประมาณ 20 บาทนะคะ ถึงแล้วค่ะชเวดากอง บรรยากาศแดดร่มลมตกช่วงหัวค่ำยามเย็นแบบนี้เป็นไปอย่างสงบมากนะคะ ยิ่งลมโชยมา ผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่กันไม่ขาดสายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนพม่านักท่องเที่ยวไทยก็มาที่นี่กันมากทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคนพม่าแล้วเจดีย์ชเวดากองมีความสำคัญอย่างมาก ในความเป็นศูนย์กลางชีวิต โดยเฉพาะด้านจิตวิญญาณของคนพม่าค่ะ ช่วงนี้ดิฉันจะคุยกับคนรุ่นใหม่ของพม่าบ้างนะคะ กับน้องฟูติดเทงค่ะ อายุ 21 ปี เพิ่งจะเรียนจบการศึกษาด้านบริหารธุรกิจ ตอนนี้ทำงานที่เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ที่มีคนต่างชาติมาพักอาศัยกันแต่ละเดือนมากทีเดียวค่ะ We are now at Shwedagon and you are wearing traditional dress.
<laughs> Thank you.
Is it normal for you for coming here and wearing traditional dress?
Let's say I just want to wear it because for the respect.
Normally when you go to work, you wear modern dress.
Yeah.
Do you come to Shwedagon often?
Yes, but I will come here once in a month.
Do you feel much change in Burma during the past one year for you? Do you feel much change?
Yeah, maybe not for me, but maybe for the other, maybe change a lot.
In what way do you feel the changes?
It's very improved, very improved in IT field.
What kind of skills do you think you need to improve in order to meet with business people?
Improve myself. Is what we really do is really, patient to them, because they're complaining sometimes meaningless things.
Do you feel they don't quite understand Burmese people?
But they said that they know they complain too much, but they said, oh, you guys are really patient to your customer. But that's concerned with our training, I think so, because our manager, the supervisor level train us, they told us customer is not always right, but they're just customer, so you have to be patient. What I feel about Myanmar is Myanmar is trying to, everyone wants to be perfect, right? So Myanmar is also trying to one of the perfect country.
อีกหนึ่งเสียงยืนยันจากคนรุ่นใหม่ของพม่านะคะว่าขณะนี้คนพม่าจากข้างในประเทศกำลังพยายามกันจริงๆนะคะเพื่อพยายามเปิดประเทศไปสู่ประชาธิปไตยค่ะ